นี่นี่คือผลการวิเคราะห์ที่เราเจอนะครับ เป็นสาร ที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับซึ่งมันหลุดไปในน้ำดื่ม ขวดนี้ได้ยังไงก็ยังงง
ใส่มาทางผมอ่ะแล้วผมเป็นลูกอ่ะลองมาอยู่จุดผมบ้างดิ
ไม่ใช่พี่ผมอ่ะคนเป็นลุงของหลานผมอ่ะหลานผมเสีย
เออ อ้าวแล้วกูเป็นไร
แล้วคือผมมาเป็นลุง
กูเป็นไร
แล้วคือผมมีสิทธิ์สงสัยแต่ผมว่าไม่ได้บอกว่าเป็นพี่
อ้าว แล้วกูเป็นไร ฮะ
ผมว่ามีสิทธิ์สงสัย
กูเป็นไร
ใจเย็นพี่ ผมมีสิทธิ์สงสัย
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะผมมีสิทธิ์สงสัยแล้วมาด่าผม
อะไรกันเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นด้วย
เอาห่าง ออกห่างกันเลย
ออกออกสื่อนะใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆ
ปกติแล้วเนี่ยน้ำนะครับปกติน้ำปกติมันจะอ่ามันจะนิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับนิ่งๆนะครับเนี่ยก็คือมันจะต้องไม่มีอะไรนะครับมันจะต้องไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่า อ่ามันมีสารปนเปื้อนเข้ามาตัวหนึ่งนะซึ่งเด็กเขาตรวจซ้ำก็คือตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมฮะเราเห็นตัวนี้ไหมฮะ อ่านี่นักข่าวสามารถที่จะ capture ไปใช้ได้เลยนะครับก็คือเราเจอสารตัวเนี้ย นะครับเนี่ยตัวนี้ นะฮะ เนี่ยเราเจอตัวเดียวโดดๆเลยนะครับที่อยู่ในน้ำขวดนี้นะครับ ในน้ำขวดนี้นี่น้ำขวดนี้นะ เราเจอตัวนี้โดดๆเลยนะฮะอ่าทีนี้พอเด็กวิเคราะห์ อุ้มคลิกขวาป่ะคลิกขวาป่ะ เดี๋ยวมันคลิกนะ มันคลิกขวาป่ะคลิกขวาดิฮะ search ป่ะอ่ะโอเคแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวจะ search ให้ดูนะฮะ อ่าโอเค อ่าให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับว่าผลวิเคราะห์น้ำที่หมอปลาเอามาให้นี่คืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะฮะกำลัง search อยู่เดี๋ยวเปิดตัวนั้นขึ้นมาดิตัวอนุพันธ์ฟีนอล อ่าโอเคมาแล้วมาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงนะครับ อ่ะเราเจอเราเจอตัวนี้นะครับเราเจอตัวนี้นี่เลยนี่เลยนะฮะนี่นี่คือผลการวิเคราะห์ที่เราเจอนะครับ อ่ะนี่คือสารที่เราเจอในน้ำในน้ำขวดนี้นะครับ